คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะยังจำกันได้อยู่นะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่องค์กรประชาชนเพื่อการปฏิบัติต่อสัตว์อย่างมีจริยธรรมหรือว่าพีต้าได้ออกมาระบุว่าประเทศไทยมีการใช้แรงงานลิงในการเก็บลูกมะพร้าวนะครับก็นำไปสู่ที่ห้างสรรพสินค้าหลายแห่งในประเทศอังกฤษสหราชอาณาจักรเองก็มีความพยายามที่จะเอาสินค้าของไทยปลดลงมาจากชั้นวางสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นกะทิน้ำมันมะพร้าวหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวกันด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดในเรื่องนี้แน่นอนว่าก็มีการชี้แจงจากทางรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็เตรียมที่จะไปทำความเข้าใจในประเด็นนี้แต่ก็มีประเด็นใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางพีต้าเองก็เพ่งเล็งที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากไก่ออกจากชั้นวางสินค้าอีกแล้วเหมือนกันนะครับคือเขาบอกแบบนี้บอกว่าอังกฤษเนี่ยมองว่าไก่ไทยมีวิธีการเลี้ยงด้วยกากถั่วเหลืองซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในอาหารอยู่นะครับซึ่งถ้ากากถั่วเหลืองที่นำมาใช้เลี้ยงไก่เนี่ยมันเกิดจากการที่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมการทำลายป่าไม้อันนี้ก็จะเข้าข่ายในเรื่องของการที่จะถูกแบนด้วยดังนั้นเดี๋ยววันนี้มาชวนคุยกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการแบนการส่งออกไก่ของไทยจริงๆมันจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างเพราะถ้าไปดูข้อมูลล่าสุดปี
ครับ
2562 ก็พบว่าประเทศไทยส่งออกไก่สูงเป็นอันดับที่ 3 ของโลกเนี่ยนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้คุยกันนะครับว่าทางออกควรจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงเกษตรกรจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาเรื่องของไก่ในการเลี้ยงไก่ยังไงให้ได้มาตรฐานเพื่อที่จะสามารถส่งออกได้อย่างต่อเนื่องนะครับร่วมในรายการกับเราช่วงนี้กับคุณชาคริตเทียบเธียรรัตน์นะครับท่านเป็นกรรมการผู้อำนวยการบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดนะครับคุณชาคริตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชาคริตครับ ทีนี้พอฟังแบบนี้เนี่ยเกษตรกรผู้ที่เขาเป็นคนเลี้ยงไก่ก็อาจจะมีตกใจสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเกิดให้คุณชาคริตประเมินจากสถานการณ์ถ้าเกิดอังกฤษเนี่ยเขาไม่นำเข้าไก่จากประเทศไทยของเราเนี่ยครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับเศรษฐกิจของเราจะเป็นยังไงแล้วถือว่ากระทบกับเศรษฐกิจผู้ประกอบการที่เลี้ยงไก่มากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับถ้าเรามองภาพรวมก่อนนะครับ ว่าเกี่ยวกับไก่เนี่ยนะครับ เราไม่จะชอบพูดว่าเอ๊ะ อังกฤษแบนเราจะมีปัญหาไหมเราต้องเข้าใจสิ่งหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ผมพูดในฐานะห้องปฏิบัติการกลางนะครับว่าเราดูเรื่องมาตรฐานนะครับ
ครับครับ
ไก่ที่เราส่งไป ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
จะต้องผ่านมาตรฐานที่เป็นสากลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ISO หรือว่าจะเป็นมาตรฐานของยุโรปนะครับ ยุโรปตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2009 เนี่ยมีมาตรฐานเรียกว่า 669/2009 นะครับ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเราก็ผ่านมาตรฐานนี้มาตลอด
ครับ
นะครับ ก็คือเมื่อไปถึงทางยุโรปปุ๊บจะมีการตรวจประมาณ
ครับ
10%
ครับ
นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่เจอปัญหา
อืม
เรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2อยากให้ทำความเข้าใจก่อน ก็คือว่าการแบนครั้งนี้ไม่ใช่รัฐบาลเขาแบนนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นการที่ เอกชนตั้งข้อสงสัยเท่านั้นเองนะครับของซุปเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศ
อืม ครับ
ส่วนไก่จะกระทบไหม เราเป็นประเทศที่ส่งออกไก่มากอันดับ 3 จริงครับ แต่เราต้องมาดูว่าไก่ที่เราส่งไปเนี่ย
ส่งไปไหนบ้าง
เราส่งส่วนไหนไปต้องคำว่าส่วนก่อนนะฮะ
ครับ อ๋อคือไม่ได้ใช้ทั้งตัวเหรอฮะ
ครับ
ไม่ใช่ทั้งตัวครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าเกิดใครไป ประเทศต่างๆเนี่ยเราจะเจอว่าการบริโภคไก่เนี่ย
ครับ
จะมีความแตกต่างกันนะครับ
ครับ
ครับ
เช่นถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยเราชอบกินน่อง
ครับครับครับ
เราชอบกินสะโพกใช่ไหมฮะอกเราจะไม่รับประทาน
ครับ เพราะมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่สำหรับบางคน
ใช่ไหมครับ
ครับ
ในขณะที่ยุโรปการส่งออกยุโรปเนี่ยที่ผ่านมาโดยเฉพาะอังกฤษก็คือส่งออกอกไก่
ครับ ครับ
ขณะที่ส่วนอื่นๆเนี่ยเราส่งไปจีน
อืม
เราส่งไปหลายต่อหลายประเทศนะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าในมุมมองอันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้เป็นมุมมองของ Central Lab นะฮะเป็นมุมมองส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ครับ
กระทบบ้างกระทบไหมกระทบบ้าง แต่ผลกระทบรุนแรงไหมผมไม่เชื่อว่าจะเป็นผลกระทบที่รุนแรง
ครับ
ครับ
ครับคุณชาคริตผมอยากถามเรื่องของมาตรฐานว่าปกติเวลาจะส่งไก่ไปต่างประเทศอะเอาเป็นยุโรปหรือว่าสหราชอาณาจักรเมื่อกี้นี้พูดถึงมาตรฐานของยุโรปก็คือ
ครับ
2009
669/2009 มาตรฐานตรงนี้มันกำหนดรายละเอียดข้อจำกัดหรือว่าต้องดูในเรื่องไหนตรวจสอบยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆ แล้วเขาเป็นการสุ่มตรวจนะครับ6 9ทับ2009 คือการสุ่มตรวจประมาณ 10%เมื่อสินค้าไปถึงเขาจะกักไว้ประมาณ
ครับ
2 วันเพื่อสุ่มตรวจนะครับ
ครับ
ก็จะตรวจหลายต่อหลายอย่าง แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงต้นทางก่อนนะครับ อันนี้เป็น specialization ของ Central Lab อยู่แล้วนะครับ เพราะเราเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่สนับสนุนด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ การตรวจจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ เรียกว่า non lab กับ lab นะครับ แต่นอกจาก Central Lab ก็จะมีหน่วยงานรัฐหน่วยงานอื่นๆนะครับที่สนับสนุนด้วยนะครับ
ครับ
อันแรกเลยก็คือมาตรฐานโรงงาน อันนี้เรียกว่า non lab เราเรียกว่าจะเคยได้ยินนะครับ GMP
เคยได้ยินฮะมาตรฐานการผลิต
HACCP ครับ Good Manufacturing Practice
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็คือ โรงงานมีมาตรฐานที่ดี นะครับ ต่อมาเราจะตรวจสิ่งที่เรียกว่า lab นะครับ เนื้อไก่ส่งออกนะครับ หรือไม่เอาผมใช้คำว่าเนื้อสัตว์เลยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นสดหรือแช่แข็งจะเป็นสัตว์ปีก
ครับ
จะเป็นอาหารทะเลอะไรก็ตามนะครับ เราจะมีการตรวจเรียกว่าตรวจยาปฏิชีวนะนะครับ
ครับ
จะตรวจตะกั่ว สารหนูนะครับ แคดเมียม เมอร์คิวรีหรือเราเรียกว่าประหลอดนะครับสารประหลอด
ครับ
สารเคมีตกค้าง โลหะหนัก เช่น แล้วก็ฟอร์มาลดีไฮด์พวกนี้จะเป็นการตรวจมาตรฐาน
ครับ
ซึ่งเป็น ISO เรียกว่า ISO 17025 เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะครับ ถ้าผ่านการตรวจตรงนี้ก็เป็นการยอมรับเรียกว่าทั้งโลกอยู่แล้วครับ
ครับ นี่ก็คือมาตรฐานคือมาตรฐานหลักใหญ่ๆที่เขากำหนดไว้ในแถบยุโรปเนี่ยคือเราทำได้ตามเกณฑ์หมดทุกอย่างใช่ไหม
ทั้งโลกเลยดีกว่าครับ
ทั้งโลกเลยนะฮะแต่ทีนี้ก็มากันที่ประเด็นของอาหารที่ใช้เลี้ยงไก่เนี่ยเจ้ากากถั่วเหลืองเนี่ยฮะ
ครับ อืม
คุณชาคริตครับจริงๆแล้วอาหารที่ไก่มันจะต้องกินเนี่ยที่เกษตรกรจะต้องให้เนี่ยมันมีอย่างอื่นไหมแล้วทำไมกากถั่วเหลืองมันถึงต้องกลายมาเป็นประเด็นในครั้งนี้ฮะ
อันนี้เบื้องต้นนะผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะ เพราะว่าไม่ได้มาจากทางเซ็นทรัลแล็บละกัน
ครับครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถให้ความเห็นตรงนี้ได้
ครับ
แต่เมื่อเราคุยกันวันนี้ก็ถือว่าผมให้ความเห็นส่วนบุคคลในฐานะที่เป็นนักวิชาการด้วย
ครับเชิญครับ
นะครับ อาหารสัตว์ก็ต้องประกอบด้วยโปรตีนนะครับคาร์โบไฮเดรต
ครับ
แล้วก็ส่วนต่างๆอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนที่เรียกว่ากากถั่วเหลืองก็คือที่มาของโปรตีนถูกไหมครับ ถามว่าเป็นใช้อย่างอื่นทดแทนได้ไหม อะไรที่สามารถใช้เป็นการทดแทนโปรตีนในเชิงวิชาการนะครับ
อืม
สามารถใช้ได้
ครับ
เพียงแต่ผมก็คงไม่สามารถชี้ช่องได้ว่าเป็นอะไร เพราะมันเกี่ยวกับสูตรอาหารสัตว์
อืม
นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ บริษัทที่ผลิต
ครับ
แต่ว่าที่เป็นที่นิยมแน่นอนครับในระดับสากลก็คือถั่วเหลือง
ครับ
นะครับ ส่วนถั่วเหลืองมีปัญหาจากอะไร ผมเชื่อว่าถั่วเหลืองไทย อันนี้เราพูดถึงประเทศไทยก่อน ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราไม่มีปัญหา
อืม
นะครับ เป็นความเห็นเลย เพราะว่าถั่วเหลืองเราจะเกิดจากอะไร อันนี้เราพูดในเชิงวิชาการนะฮะถั่วเหลืองเราจะเกิดจากการทำช่วง
ครับ
ที่เรียกว่าว่างเว้นการทำนา
ครับ
เมื่อชาวนาเราทำนาเสร็จแล้วเป็นช่วงที่ทำนาไม่ได้ก็จะปลูกถั่วเหลือง
ปลูกถั่วเหลือง
เมื่อปลูกถั่วเหลืองเสร็จเราก็จะโดยทั่วไปมาตรฐานชาวนาเราก็จะไถกลบ
ไถกลบครับ
เพื่อให้เป็นปุ๋ยแล้วก็ปลูกข้าวต่อ ซึ่งตรงนี้
ครับ
จะไม่มีประเด็น
อืม
นะครับ เรามองไม่เห็นว่าเป็นการทำลายธรรมชาติ และจริงๆในระดับสากลก็ไม่ทำลายธรรมชาติเพราะเป็นการไถกลบอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ ที่เป็นประเด็นระดับสากลเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทย จะเป็นประเทศอันนี้ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะเป็นปัญหา
ครับ
เป็นต่างประเทศนะ
ระดับสากลเป็นต่างประเทศ
ในต่างประเทศ
ครับ
ครับ
ก็จะมี2ปัญหาหลักๆนะครับอันแรกก็คือเรื่อง
ครับ
พันธุกรรมหรือ GMO
ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆเราสามารถตรวจสอบได้ในฐานะที่เราเป็นแลบเนี่ยเราจะตรวจ GMO ได้อยู่แล้ว นะครับว่ามี GMO ไหมมีการตัดต่อพันธุกรรมไหมหรือว่ามีส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับ GMO ไหมนะครับ เช่นเกี่ยวกับด้านชีวโมเลกุลหรืออะไรก็ตาม อันนี้ในเชิงแลบเราทำได้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดงานที่ผ่านเรียกว่าถ้าเกิดอาหารสัตว์ที่ผ่านการประเมิน ไม่น่าเป็นประเด็น
อืม
นะครับ
ครับ
ประเด็นที่2ที่บอกว่าทำลายธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอน
เออ ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดในไทย
ครับเป็นประเทศ
ครับ
เรียกว่า
สักประเทศหนึ่ง
ทวีปอื่นเลยไม่ใช่ทวีปเอเชียด้วย
ครับ ปัญหาที่เขาเจอคืออะไรฮะคุณชาคริต
ครับ
คือ ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันมันเหมือนประเทศไทยนานมาละ
อืม
ที่เราบอกว่าเราเคยได้ยินคำว่าการทำไร่เลื่อนลอย
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นการทำไร่เลื่อนลอยก็คือเผาป่าทำไร่เผาป่าปัจจุบันประเทศไทยเราไม่ใช่แบบนั้นเราพัฒนาไปไกลมากแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่บางประเทศ ที่เรียกว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาบางแห่งแล้วกันนะฮะ ก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดเรามีการนำเข้า ผลิตภัณฑ์จากประเทศเหล่านั้นก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาได้ แต่จากที่ผมได้ศึกษาข้อมูลนะครับอันนี้ส่วนตัวนะฮะส่วนบุคคล
อืม
เรามักจะนำเข้าจากประเทศที่ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับก็ไม่น่าที่จะเป็นประเด็นผมคิดว่าประเด็นที่มาพูดเนี่ย สุดท้ายรู้สึกว่าทางสมาคม ที่ก็ได้ตอบไปแล้วว่าประเทศไทยเราไม่มีผลกระทบนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในเชิงแลบเราก็สามารถ
ตรวจสอบได้
พิสูจน์ได้ตรวจสอบได้อย่าง
ครับ
GMO เราก็ตรวจสอบได้
ครับ
นะครับก็สามารถสร้างความมั่นใจได้เช่นกันครับ
อืม
ครับสำหรับคนที่อาจจะเป็นเกษตรกรเลี้ยงไก่อยู่แล้วก็เกิดความกังวลว่าเอ๊ะอาหารไก่ที่เขาให้กินอยู่ถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองต่างๆเนี่ยมันจะมีส่วนผสมหรือว่าเป็นที่มาจากที่การทำลายป่าไม้หรือเปล่านี่เขาจะมีคำแนะนำยังไงกับเขาดีฮะ
ผมเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากเพราะว่าผมเรียนอย่างนี้ว่าในเชิงแลบเราตอบไม่ได้
หรือว่าในเชิงแบบนี้ก็ได้ครับคุณชาคริตอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเนื้อไก่หรือว่าเอากากถั่วเหลืองมาตรวจเนี่ยพอจะบอกได้ไหมเช่นว่าอันนี้เป็นกากถั่วเหลืองจากไร่นาของตามีซึ่งปลูกอยู่ที่ปทุมธานีมันเป็น
แนะนำอย่างไรใช่ไหม ครับ จากที่ไหน อ่า อ่า
อ๋อ
พื้นที่นาอยู่แล้วไม่ได้ไปทำลายป่าอย่างเงี้ยพอจะบอกได้ไหม
อันนี้บอกได้ครับเราเรียกว่า GAP มาจากคำว่า
เออ
Good Agricultural Practice นะฮะ
ครับ
ครับ
GAP ก็คือการตรวจสอบย้อนกลับนะครับ ผมอย่างนี้แล้วกันอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตรวจแหล่งที่มาได้ว่ามาจากที่ไหนนะครับมีโปรเซสอย่างไรนะครับมีการใช้สารเคมีชนิดไหนหรือไม่ได้ใช้
ครับ ครับ
อันนี้เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับแล้วสามารถยืนยันได้ว่า ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอันนี้ในเชิงของแลบเราตอบได้นะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงเกษตรกรนะครับส่วนมากเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มอย่างที่เราทราบกันหนึ่งก็คือเป็นลักษณะที่มีสัญญา
ครับ
อยู่แล้วซึ่งผมคิดว่ากลุ่มนี้ก็จะมีบริษัท ขนาดใหญ่ซึ่งมีมาตรฐานสูงนะครับ
อืม
ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วก็เกษตรกรรายย่อยของเราเองผมก็มีความมั่นใจนะครับ
ครับ
ในส่วนบุคคลนะครับว่าเขาก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ประเทศไทยเราเองก็ ไม่ได้นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่น่าจะมีปัญหาเข้ามาอยู่แล้วนะครับ
อ่า งั้นแปลว่าตอนนี้เกษตรกรและคนไทยหรือผู้ประกอบการก็สบายใจได้เลยใช้ชีวิตปกติดูแลไก่ของท่านเป็นปกติส่งออกเป็นปกติใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมเรียนแล้วกันว่าผมไม่สามารถตอบแทนรัฐบาลได้นะครับแต่
ครับ
ถ้าเกิดสิ่งใดที่มีการพิสูจน์จากแลบแล้วนะครับมีการตรวจสอบ
ครับ
แน่นอนครับการตรวจสอบโดยเฉพาะ
วางใจได้
ISO เนี่ยก็คือ
ครับ
เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว ISO เป็นมาตรฐานสากลนะครับก็
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วครับ
อ่ะวันนี้ก็ตามวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชาคริตเทียบเทียมรัตน์นะครับที่มาให้ความรู้รวมถึงให้ความกระจ่างและความเข้าใจด้วยว่าขั้นตอนของการใช้ถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองในการเลี้ยงไก่นั้นต้องเป็นยังไงไว้มีโอกาสหน้าทางรายการจะติดต่อไปขอความรู้ใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ส่วนช่วงประเด็นสังคมวันนี้ยังคุยกันเรื่องของเกษตรแต่ว่า